สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีน้องคือเก่าคือเดิมครับผม วันนี้บ่าวโรจน์นะครับ ได้พาพี่พาน้องมาชมสวนคือเก่าครับ เนื่องจากช่วงนี้งานคอนเสิร์ตบ่ต้องเว้าถึงเลยนะครับเนาะ บ่มีโอกาสได้ไปเก็บบรรยากาศมาฝากพี่เลยช่วงนี้ เอ้า ได้จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ มีเรื่องราวของเกษตรมาฝากคือเก่าครับ เมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนาะ บ่แม่น 5-6 เดือน เว้าผิด มันแล้งหลาย ยางบ่าวโรจน์ตายส่วนหนึ่ง บ่าวโรจน์ก็เลยได้เอาไผ่มาปลูกแซมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าไผ่บ่าวโรจน์เป็นจั่งใดครับ ไป ไผ่ที่บ่าวโรจน์ปลูกไปแล้วปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งแล้วเนาะ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพิ่งได้ฝนไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ดินก็ยังเปียกอยู่ครับ ดินลงลึกหลายละ อันนี้ไผ่ปีหนึ่งนะครับเนี่ย ลำต้นมันก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าปีนี้คาดว่ามันสิได้กินหน่อหลายอยู่ บ่ได้ปลูกต้นเดียวเลยครับ ปลูกหลายต้นอยู่ อันนี้แค่เป็นบางส่วน บ่าวโรจน์สิปลูกแนวที่ยางตายนะครับ เนี่ยแนวนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าเป็นไผ่คนละพันธุ์ครับ อันนี้ไผ่เลี้ยงนะครับเนาะ ต้นนี้คือไผ่เลี้ยง ปลูกอยู่ประมาณ 10 ต้น ไผ่เลี้ยงเนาะ แต่มื้อนี้บ่าวโรจน์สิปลูกบักขามใหญ่ครับ บักขามเปใหญ่ บักขามส้ม มะขามเปรี้ยวนะครับ มะขามเปรี้ยวใหญ่ พันธุ์ใหญ่นะครับ พันธุ์หนึ่งก็ประมาณเท่าเกือบ 3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพันธุ์มะขามกันครับ เอามาปลูก บ่ได้ปลูกเต็มสวนนะครับ เพราะว่าบ่าวโรจน์สิปลูกแซมส่วนที่ยางตายเท่านั้นนะครับ มื้อนี้สิไปปลูกไสไปเบิ่งกันครับ นี่คือพันธุ์มะขามนะครับ มะขามกิ่งตอนนะครับ บ่าวโรจน์ซื้อมาจากทาง สั่งจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สั่งจากทางโซเชียลนี่แหละครับ เป็นพันธุ์มะขามใหญ่ว่าซั่น จะลองเอามาปลูกเบิ่ง บ่กล้าซื้อหลาย เพราะว่าบ่มั่นใจว่ามันเป็นพันธุ์ของมันแท้บ่นะครับ ถ้าที่บ่าวโรจน์ไปเห็นมา มันพันธุ์ใหญ่ครับ ที่ลูกค้าต้องการ พันธุ์บักใหญ่เลยครับ เอาไปเฮ็ดมะขามแช่อิ่ม เอาไปขายเป็นมะขามเปียกก็ได้ แต่ว่ามันใหญ่อีหลีครับ ลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์สิลงดินเบิ่งมื้อนี้ครับ บักขามพันธุ์นี้นะครับเนาะ สิลองเบิ่งก่อนว่ามันแม่นแท้บ่ ถ้าปี 2 ปีมันเห็นผลเลยนะครับ ถ้ามันโอเคบ่าวโรจน์ก็สิซื้อมาเพิ่ม แล้วก็ขยายพันธุ์จากต้นตอนี้เองอีกต่อไปนะครับ บริเวณที่จะปลูกก็คือนี่แหละครับ จะสังเกตคือที่ยางตายนะครับเนาะ บ่าวโรจน์ตัดแล้ว เนี่ยฮะ แถวนี้มันจะตายประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้าต้น บ่าวโรจน์สิแซมต้นมะขามจักสองต้น สามต้นนะครับเนาะ เอาลองเบิ่งต้นหนึ่งก่อนมื้อนี้ครับ ไปพี่น้องเตรียมดินกันเนาะครับ ก็ได้แล้วนะครับเนาะ ขนาด 50 คูณ 50 นะครับ บ่าวโรจน์สิลองปลูกเบิ่ง ใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วครับ มูลสัตว์นะครับเนาะ ใส่มูลสัตว์ แล้วก็สิเอาลงแล้วล่ะครับบัดนี้ ลองเบิ่งว่า ปลูกมะขามใหญ่บริเวณที่ยางตายนะครับ มันสิเป็นจั่งใดครับเนาะ เสียดายพื้นที่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลองเอามะขามมาลงนะครับ นะ ลงเลยนะครับพี่น้องครับ มา ได้ถมปะเนี่ย หลุมก็ถมครับ ใกล้สิฝนมาแล้วล่ะครับ นา ตอนนี้ก็ตกไปแล้ว เมื่อวานนี่ตกไปแล้ว แต่คิดว่าน่าสิตกมาอีกอยู่ บ่ตกก็รดน้ำครับ น้ำอยู่ใกล้อยู่ดอก คมลงให้แน่นจักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจั่งมาตามติดนะครับเนาะ กับลองเบิ่งกับบักขาม บ่าวโรจน์ทดลองซื้อมา ทดลองเบิ่งก่อนว่า ระยะเวลาปีหนึ่งที่มันสิออกลูกออกผลเนี่ย มันสิเป็นผลใหญ่แท้บ่ครับ เดี๋ยวเรามาตามเบิ่งกันนะครับเนาะ มื้อนี้เอามาลองให้เบิ่งต้นหนึ่งก่อน เดี๋ยวจั่งค่อยตามคลิปต่อไปว่าบ่าวโรจน์สิเอาหยังมาปลูกแซมต้นยางที่มันตายเมื่อปีที่แล้วนะครับ เพราะว่ามันแล้งคักปีที่แล้วนะครับเนาะ ปีนี้บ่แล้งครับปีนี้ ถือว่าต้นยางก็บ่ตายเพิ่ม แต่ว่าก็สิปลูกอย่างอื่นแซมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ช่วงที่ต้นยางมันตาย แต่ว่าปีนี้ยางถืกน้ำฝนไป มันเป็นจั่งใด กะจั่งใดก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอานะครับ ที่ติดตามบ่าวโรจน์ธรรมชาติมาโดยตลอดนะครับ มื้อนี้หมอกลงหลาย <laughs> หมอกลงหนาตึ๊บเลยครับ ก็ขอบคุณแล้วก็จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ บ่าวโรจน์ก็สิพยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆนะครับ ช่วงนี้อาจสิบ่ได้มีเสียงเพลง ก็สิเป็นบรรยากาศลักษณะเกษตรนี่แหละครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ จั่งใดก็แล้วแต่รอชมคลิปต่อไปว่าสิมีหยังมาฝากแหน่ คลิปนี้ขอลาพาจากไปก่อน สวัสดีครับ